มาทุกคนเนาะ อี พี แรกเนาะเราก็จะมาเล่นเกม Hay Day กันนะจ๊ะถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเราขออนุญาตเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนาะอย่างแรกเลย เราก็จะมาดู quest กันเนาะก็คือว่าเป็น quest ส่งของนะจ๊ะตอนนี้คือเพิ่งเข้าเกมแล้วก็จะมาให้ทุกคนดูก่อนว่าตอนนี้เนาะเราก็ประมาณนี้เลยเนาะฟาร์มของเราเราก็จะมาดู quest กันก็ซึ่งมี quest ที่ส่งไปแล้ว แล้วก็เพิ่งรับนะทุกคนแล้วก็มี quest ใหม่คือส่งแครอทเก้าชิ้นเนาะแล้วก็ส่งไปเลยจ้า ส่งแครอทไปขายปุ๊บเราก็ต้องมาดู quest ที่เหลือเนาะแล้วเหลือป๊อปคอร์นหนึ่งชิ้นแล้วมีเจ็ดอันเราก็ส่งเหมือนกันนะจ๊ะเราก็เพื่อจะได้รับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดดาวเนาะแล้วก็ส่งเรือออกไปหาแม่น้ำแปซิฟิกนะจ๊ะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ส่งเรือไปกัน ไปไหนวะ พอเราส่งเรือออกไปแล้วนะทุกคนเนาะเราก็มาดูเบคอนเนาะคือเบคอนแน่นแล้วเนาะแล้วก็โอ้ยลมพัดประตูเสียงดัง แล้วก็เบคอนเราแล้วเราก็ไปดูอาหารสัตว์นะจ๊ะว่าเราได้รับอะไรบ้าง เนาะเราก็จะมาทำอาหารสัตว์เพิ่มด้วยเพราะว่าอาหารจะหมดแล้วอาหารไก่มีแค่สามเองทุกคน ก็คือทำอาหารจนเพลินจนลืมไปว่า ใช่ค่ะถั่วพอเราถั่วหมดนะทุกคนเนาะเราก็จะต้องไปปลูกถั่วเพิ่มเนาะแล้วนี่ก็คือฟาร์มของเราที่ปลูกเต็มแล้วเนาะแล้วก็เกี่ยวถั่วเพื่อจะไปทำอาหารให้สัตว์กันนะพอเราเก็บเกี่ยวเสร็จเนาะทุกคนเนาะเราก็ต้องมาปลูกเพิ่มเนาะปลูกข้าวสาลีปลูกข้าวโพดปลูกถั่วนะทุกคนเนาะเพื่อเราจะ เอาของพวกนี้ไปทำ quest ที่มันมีให้เรา เนาะเราก็เกี่ยวทุกอย่างไปเลยแล้วก็ปลูกทุกอย่างใหม่ไปเลย แล้วเราก็มาเก็บเกี่ยวไม่ใช่เก็บเกี่ยวสิมาให้อาหารของน้องหมูนะทุกคนเนาะแล้วเราก็มาเก็บนมวัวอีกช่วงนี้ก็จะเป็นเก็บหน้าของผลผลิตนะทุกคนเนาะเป็นหน้าของผลผลิตเลยหมูก็จะให้เบคอนเป็นเนื้อเนาะแล้วก็วัวก็จะให้เป็นนมแล้วก็ไก่ก็จะให้เป็นไข่ เนาะเราก็มาเก็บแล้วก็มาให้อาหารน้องใหม่ เนาะก็คือเกม Hay Day นะมันก็จะให้ทำ quest ทำเนยทำอะไรได้เพื่อเราจะเอาไปทำ quest หรือจะเอาไปทำขนมเนาะแล้วก็เก็บเนยแล้วก็เก็บพวกขนมปัง เนาะเนี่ยเห็นไหมก็คือเขียนว่าน้ำตาลหมดเราก็ต้องเอาอ้อยเพื่อมาทำน้ำตาลทรายแดงอีก อืมแล้วก็ทำวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือเก็บ เก็บผลผลิตที่เราทำนะ ก็คือทำผลผลิตจนเพลินเนาะทุกคนเนาะลืมไปว่าข้าวหมดนะทุกคนคือแบบข้าวเหลือศูนย์ทุกคนเราก็ต้องรอข้าวปลูกให้มันโตแล้วเราก็เกี่ยวข้าวเอามาทำพวกเค้กเอามาทำพวกขนมปังได้อีก ก็คือเราข้าวโตเนาะเราก็มาทุบ ก็เรียกไงนะอุโมงค์หินเราขุดแร่เนาะแทนละกันเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรทำเนาะเราก็จะเอาแร่ที่เราขุดได้เนาะมาหลอมเป็นเหล็กก้อนแท่งเหล็กนะทุกคน
หรือ
ตอนนี้เนาะข้าวก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเกี่ยวข้าวกันทุกคนแล้วก็ปลูกเพิ่มมาใหม่เนาะก็จะมีชาวบ้านนะทุกคนเนาะมาขอซื้อผลผลิตใน
แล้วก็
ไร่เราเนาะอันนี้คือเป็นสิบสี่ชิ้นแลกด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทเนาะเราก็ขายไปเลยจริงๆแล้วเราก็เอาของมาลงตลาดเนาะหรือว่าร้านค้าหน้าบ้านเราเองเนาะแล้วก็ลงทุกอย่างเรื่อยๆเลย
เพื่อแลก
กับเงินนะทุกคนเนาะถ้ามีคนซื้อเราเราก็จะได้เงินนั้นมาเป็นส่วนเก็บของเราเลย พอเราเก็บผลผลิตเสร็จเนาะเราก็จะเอาผลผลิตนั้นมาทำอาหารให้น้องไก่น้องแพะน้องหมูแล้วก็น้องวัวของเรานะจ๊ะ ตอนนี้คือตังค์เยอะมากเลยนะทุกคนเราก็จะมาหาซื้ออะไร ตกแต่งฟาร์มของเรากันก็คือเครื่องปั่นหรือว่าเครื่องคั้นน้ำผลไม้เนาะทุกคนเราก็รอน้อง เปิดออกมาเป็นโอ๊ยรถผ่านเสียงดัง เนาะแล้วเราก็เออนั่นแหละเราก็รอน้องให้น้อง ได้ให้น้องเปิดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะเราก็มาดูร้านค้าของเราเนาะแล้วก็จะมีคนซื้อแล้วเนาะเราก็เก็บตังค์เนาะแล้วก็ลงขายใหม่เรื่อยๆอย่างนี้เพื่อให้เงินเราเพิ่มเนาะหรือไม่ก็ทำ quest อย่างที่เราทำไปตอนต้นคลิปนะจ๊ะ
ซึ่งฟุตในการเล่นเกมนะทุกคนเนาะคือมันใช้เวลานานมากก็เหมือนเครื่องปั่นน้ำผลไม้อะต้องรอหนึ่งวันนะทุกคนคือกว่าจะได้แต่ละคลิปของเกมเนี้ยมันยากมากมันต้องรอเวลานานมากแต่ออฟเฟก็อยากจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะถึงแม้ว่า จะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราจริงๆที่เราทำคลิปแนวเกมอย่างนี้เนาะแล้วเอามาพากย์
แล้วก็ตอนนี้เนาะคลิปเพิ่งหนึ่งแค่ห้านาทีเนาะเราก็มาตกแต่งฟาร์มเพิ่มนะจะมาดูกันว่าฟาร์มที่เราตกแต่งน่ะจะเป็นยังไงก็คือยังจะไม่อัปเกรดมากเพราะว่าจะยังมีหลาย อี พี มากที่ ออฟจะมาทำคลิปแนวนี้ให้ทุกคนดูเนาะเกมนี้ด้วยเนาะ
แล้วก็เกม
แล้วก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ ก็คือเราตกแต่งอยู่นะก็คือนะข้าวนะก็คือสุกพอดีหรือว่าเหลืองพอดีเนาะเราก็จะมาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ปลูกใหม่แล้วก็ไปทำอาหารให้น้องสัตว์เหมือนเดิมเนาะเพื่อเราจะเอาผลผลิตจากน้องเนาะก็คือตอนนี้ ไก่เนี่ยต้องคือต้องการจำนวนเยอะสุดเลยเพราะว่าเลี้ยงไก่ตั้งสามฟาร์มเนาะหรือว่าสามคอกชีวิตเราก็ไม่มีอะไรมากนะคนเนาะมาดูอาหารไก่แล้วก็มาเก็บขนแกะเนาะอ่ะไม่เก็บเก็บไข่แทน <laughs>
นี่นะทุกคนเนาะแล้วคือเราก็มารออาหารไก่เนาะเหลืออีกสี่วินะทุกคนเราก็ รออาหารไก่เพื่อจะไปให้ไก่อีกคอกหนึ่งที่ยังไม่ได้กินอาหารเลยทุกคนเพราะว่าอาหารหมดเนาะแล้วก็จะเอาเก็บอาหารเนี่ยแล้วก็จะให้น้องกินเนาะเพื่อเราจะได้ผลผลิตจากน้องก็คือไข่ เรามามาทำ ของผลิตภัณฑ์ใดๆและเราก็คือมาทำอาหารให้น้องไก่กันอีกแล้วเนาะเพราะว่าอาหารไก่ต้องการเยอะสุดเลยเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็รอไข่น้องยี่สิบนาที เวลาว่างๆก็จะมีรถเนาะก็คือเป็นหมวดรถวงล้อเพื่อให้เราได้แบบสุ่มเนาะแล้วก็มาสุ่มกันแล้วก็มาดูกันว่าเราจะ ได้อะและสิ่งที่เราได้นะคนเนาะก็คือพื้นไม้หรือว่าเป็นกระดานไม้เนาะที่เอาไว้ปูพื้น เนาะก็คือว่า คลิปเนี่ยออฟก็จะแบ่งเป็น อี พี ละสิบนาทีไปละกันเนาะเพราะว่ามันก็จะวนลูปอย่างอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็คลิปหน้าเนาะก็อาจจะเป็นมาเปิด อ่า ร้านหรือเปิดผลิตภัณฑ์ น้ำผลไม้ที่เราได้ซื้อไว้ ตอนนี้เนาะเราก็ซื้อต้นต่างๆเนาะเพราะว่าเพื่อเราจะได้เอาผลผลิตแล้วก็ตกแต่งฟาร์มด้วยเนาะก็คือวางเรียงกันตรงข้างบ่อน้ำหรือว่าแม่น้ำยาวเลย แล้วเราก็คือมาเก็บข้าวเนาะเพื่อจะเอาไปทำอาหารเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะแล้วเราก็เก็บแครอทด้วยแล้วเราก็ปลูกใหม่ทั้งคู่ ก็คือตอนนี้เนาะเราก็คือมีสัตว์เลี้ยงเราเนาะก็คือน้องหมาน่ะชื่อน้องลิงแล้วก็ น้องแมวชื่อน้องม้า คือตั้งชื่อแบบว่า ตามยถากรรมที่คิดได้ตอนนั้นเลยเนาะอันนี้คือเป็นชื่อของน้องแมวเนาะคือน้องม้า เนาะเราก็มีสัตว์เลี้ยงในฟาร์มนี้สองตัวเนาะทุกคนนี้คือวันใหม่แล้วเนาะก็คือเราก็รอให้น้องๆเนี่ยได้เจริญเติบโตกันทั้งหมดโอ้รถผ่านหน้าร้านเสียงดังเนาะเราก็รอให้น้องเจริญเติบโตกันทั้งหมดแล้วเราก็ให้อาหารเนาะแล้วเราก็รออาหารทำอย่างเงี้ยตลอดไปเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บขนแกะด้วยเพื่อจะเอาไปทำเสื้อหรือว่าเอาไปทำฝ้ายเนาะแบบว่าเขาเรียกไงนะเสื้อผ้าฝ้ายเออนั่นแหละทำรวมกับต้นฝ้ายนะทุกคนเนาะเราก็เก็บนมวัวแล้วก็ให้นมให้อาหารวัวแล้วเราเนาะก็คือมาร้านค้าริมทางของเราเนาะก็คือเราก็ได้ขายของต่างๆเพื่อจะเอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดฟาร์มแล้วก็ พัฒนาฟาร์มของเราไปเรื่อยๆ นั่นทุกคนเนาะเราก็ตัดภาพมาตอนอาหารเสร็จเลยเนาะคือเราก็มานั่งเก็บอาหารเนาะก็คือเก็บอาหารหมูแล้วก็มาเก็บไข่ไก่ นะแล้วเราก็ให้อาหารไก่ไปด้วย แล้วเราก็เออแล้วเราก็เยอะเนาะนั่นแหละทุกคนก็คือเก็บอาหารพวกไก่พวกอะไรอย่างนี้เนาะที่มันได้ถึงเวลาแล้วแล้วเราก็เก็บ ไม่ใช่ดิเก็บไข่ พูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็จะไม่ตัดหรอกลงไปอย่างนี้แหละ <laughs> เหนื่อย แล้วเราก็คือดูความเรียบร้อยเนาะของฟาร์มเนาะพวกอาหารไก่พวกไก่พวกไข่ไก่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ไล่เก็บเรื่อยๆจนหมดเนาะแล้วมาเก็บเนาะเบคอนเนาะหรือว่าเนื้อหมูเนาะทุกคนแล้วเรา มาดูกันว่าวันนี้เราจะ ทำอะไรยังไงเนาะเพราะว่าเนี่ยวันที่สามและในการเก็บฟุตของ อี พี เดียวที่ทุกคนได้ดูแต่ซึ่งใช้เวลาสามวันจ้ะ ก็ อี พี แรกนั้นก็จบไปแล้วนะทุกคนเนาะก็คือว่ามาโหลด ก็คือ อี พี แรกก็จบไปแล้วนะทุกคนเนาะก็คือทุกคนก็สามารถรอดู อี พี ต่อไปได้เลยเนาะก็คือเป็นการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะก็คือเครื่องคั้นน้ำผลไม้เนาะมาดูกันว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตามออฟฟี่มาถึงผู้ติดตามห้าร้อยกว่าคนแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเนาะแล้วก็ก็คือการทำแนวเกมอย่างเงี้ยก็คือยากมากทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันบางคลิปมีแบบว่าถ่ายเป็นแบบเดือนก็มี เนาะก็คือมันนานจริงๆคือออฟฟี่คือเก็บฟุตไว้เรื่อยๆเลยเนาะก็ถ้าใครอยากดูก็มาบอกได้นะเลยอยากจะให้ทำเกี่ยวกับเกมอะไรก็มาบอกกันได้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็น
Darling, เธอนะเธอนะฟ้ารัก